X Max นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ รุ่น หกสิบ วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะเป็น เก้า ลำแสงนะครับ Daylight เจ็ด สีเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์จะเป็นแสงเข้มนะครับผม อ่ะดูไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟหน้าเดิมๆนะครับ จะเป็นจุดอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟต่ำนะครับ สีขาวล้วน สูงต่ำพร้อมกันสีขาวเหลืองนะครับ แล้วก็ไฟพาสไฟสูงไฟพาสนะครับ ก็กระพริบตามมือนะครับ เปิดขาวอยู่นะครับ ก็จะพาสเป็นเหลืองแบบนี้นะครับ มันจะไม่ตัดขาวนะครับ รุ่นนี้อ่า ถ้าเราเปิดเป็นขาวเหลือง เวลากดพาสมันจะติดแต่ไฟหน้ารถเดิมนะครับ แบบนี้นะครับอืม ถ้าไม่เปิดนะครับ ก็จะเป็นพาสเหลืองแบบนี้ แล้วก็ daylight นะครับผม อันนี้ที่เปิดอยู่เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้ดูนะ จะเปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ ถ้าเราปิดสวิตช์นะครับ มันก็จะจำสีนั้นนะครับ ไว้นะครับ อันนี้แปลงตำแหน่งใต้ไฟเลี้ยวนะครับ แปลงแบบไม่ไม่ ไม่ต้องเจาะรถนะครับผมอ่าแล้วก็ติดตั้งแต่บอสด้วยนะครับหรี่เลี้ยวก็ของเรานะครับ ดูหรี่เลี้ยวนะครับ ครับไฟหรี่เลี้ยว ไฟเลี้ยวนะครับ เวลาเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนดีเลย์นะครับ อันนี้นะครับ มันจะกระพริบเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ พอเวลาเราปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเป็นไฟหรี่สีขาวข้างล่างแบบนี้ครับ สนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมประกัน หก เดือนเต็มครับ